บ้านเดี่ยวหรูเดินทางใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนเพียง สอง กิโล โครงการก็จะอยู่บนถนนสุขาภิบาล ห้า นะคะ ด้านหน้าโครงการจะมีปั๊มน้ำมันบางจาก ที่มีร้านสะดวกซื้อและร้านอาหารจำนวนมาก เราเข้าไปดูด้านในโครงการกันค่ะ ที่โครงการก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด มีพื้นที่สีเขียวทุกจุดนะคะทำให้โครงการนั้นร่มรื่นเย็นสบาย ถนนที่โครงการจะกว้างเป็นพิเศษ จะกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตรค่ะ เราไปดูที่คลับเฮาส์ของเรากันก่อนเลยนะคะ พื้นที่สีเขียวและส่วนกลางขนาดมากถึง สาม ไร่ กว้างมากๆเลยค่ะ และยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าคลับเฮาส์นะคะ ยาวถึง สามสิบ เมตรเลยค่ะ ชั้นบนก็จะมีฟิตเนสนะคะ มองเห็นวิวรอบคลับเฮาส์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ามีต้นไม้ทุกจุดเลยจริงๆ ทำให้ดูร่มรื่นเย็นสบายมากๆ เดินเข้ามาด้านหลังคลับเฮาส์นะคะ ก็จะเจอกับสวนสาธารณะส่วนกลาง มีจุดนั่งพักผ่อนมากกว่า สิบ จุดค่ะ เดินมาอีกนิดค่ะ ก็จะเจอกับสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นหลายอย่างเลย เราเข้าไปดูที่บ้านของเรากันค่ะ บ้านของเราอยู่ห่างจากคลับเฮาส์ประมาณ ห้าร้อย เมตรเองค่ะ ใกล้มากๆ เป็นบ้านหลังมุมด้วยนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้น มีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ และจอดรถได้ สาม คันค่ะ บ้านหลังใหญ่แล้วก็ดูกว้างขวางมากๆนะคะ แถมยังมีพื้นที่รอบข้างบ้านทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เราเข้าไปดูด้านในบ้านกันค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับมุมห้องนั่งเล่นนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะทานข้าวนะคะ และมีไอแลนด์สำหรับเตรียมอาหารด้านหลังด้วยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ จะทำเป็นห้องนอนเด็กหรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ ห้องด้านนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ มีเตาไฟฟ้า มีฮุดดูดควันให้ค่ะ ด้านหลังจะสามารถต่อเติมทำเป็นครัวไทยได้อีกด้วยนะคะ มาดูกันที่ห้องถัดไปค่ะ ห้องด้านนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ จะทำเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องเก็บของก็ได้ค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ ด้านนี้จะเป็นช่องเก็บของใต้บันไดค่ะ เราไปดูต่อที่ชั้นสองกันค่ะ มาดูกันที่ห้องถัดไปนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนแรกของชั้นสองนะคะ จะวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตก็ได้ค่ะ วางตู้เสื้อผ้า วางชั้นวางทีวี มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนี้ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องพระค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ และห้องด้านนี้จะเป็นห้องนอนสุดท้ายนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom มีระเบียงในตัวด้วยนะคะ แถมยังมีตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ ใครที่กำลัง